อ้าวชมพู่ วันนี้ฝนตกขับมอไซค์มาคงเปียกน่าดูเลยเนาะ
ก็เปียกนิดหน่อยค่ะ แต่ดีมีเสื้อกันฝน
ไม่มีรถยนต์ขับก็ลำบากหน่อยนะ
พี่พรไปซื้อกระเป๋ามาใหม่อีกแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่แค่กระเป๋าใหม่นะ แต่นี่ดูสิ iPhone ใหม่
หูดีจังเลยนะคะพี่พร เจ๊คะ วันนี้ขอเบิกเงินหน่อยได้ไหมคะ
เบิกแล้วเหรอชมพู่ เงินเดือนเหลือไหมเนี่ย ไม่ใช่ติดลบหมดแล้วเหรอ
ไม่เหลือหรอกค่ะพี่พร แต่ค่าใช้จ่ายหนูมันเยอะ
เบิกแต่เงิน เอาเท่าไหร่ละรอบเนี้ย
ขอสัก 4,000 ก็ได้ค่ะเจ๊ หนูต้องไปจ่ายค่าเทอมให้น้องด้วยค่ะ
ดูอย่างพี่พรเป็นตัวอย่างบ้างนะ ถ้าวางแผนการเงินดีเหมือนพี่พรอ่ะ ชีวิตก็ดีจะได้ไม่ลำบาก
ค่ะเจ๊ เจ๊กลับก่อนนะคะ
ฮะเงินหาย วันนี้เงินหาย 3,000 วันนี้ใครมาเฝ้าเก๊คิดเงินบ้าง
ก็เฝ้าทั้งสองคนนี่แหละค่ะ แต่ว่าพี่ไม่ได้เอาไปนะ พี่จะเอาไปทำไม ชมพู่หรือเปล่า ช่วงนี้มันร้อนเงินเนี่ย
ชมพู่ ขอเบิกเงินเจ๊ก็ให้เบิกตลอด ทำไมถึงทำแบบนี้
หนูร้อนเงินก็จริงแต่หนูไม่มีทางขโมยแน่ๆค่ะเจ๊
จะเชื่อได้ยังไงคนเรามันหมดหนทางอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ ชีวิตฉันออกจะสุขสบาย ฉันจะมาขโมยเงินทำไม
เธอแน่ใจเหรอ
เธอเป็นใคร
ฉันมาซื้อของเมื่อตอนบ่าย ฉันเห็นยายเนี่ยเอาเงินจากเก๊ใส่กระเป๋าตัวเอง
พูดอะไรของคุณ พี่พรเขาจะทำแบบนั้นทำไม
ถ้าเธอไม่เชื่อก็ดูนี่ ฉันถ่ายคลิปไว้ละ
พี่พรทำไมถึงทำแบบนี้
ขอโทษค่ะเจ๊ ตอนนี้พี่ไม่มีเงินกินข้าว พี่เอาเงินไปซื้อไอโฟนหมด ขอโทษค่ะเจ๊ ทีหลังพี่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะ
ทุกคน นี่กระเป๋าเครื่องสำอางที่เจ๊นกแนะนำ
น ก
เอ้า พร ไม่ได้เจอกันนานเลย อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องคุยกัน ต้องคุยกัน ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวขอเจ๊นกลงไลฟ์ก่อน ไว้เจอกันใหม่ตอนค่ำๆนะจ๊ะ โอ้โห ตั้งแต่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มา ไลฟ์สดไม่มีสะดุด ออเดอร์ปังทุกวันไม่มีตก เป็นไงบ้างพร ทำไมหน้าดูเครียดๆ
ฉันโดนมิจฉาชีพหลอกจนเงินหมดบัญชีเลย
ฮะ
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันมันโง่เอง
ตายแล้ว มามามา นั่งก่อน นั่งก่อน
นั่งก่อน เสียงลูกใคร
อุ๊ย ลูกเล่นไม่ได้ค่ะ เล่นไม่ได้ น้องคะ มาดูลูกหน่อยได้ไหมคะ
นาดาอย่าดื้อลูก
ไป อุ๊ย หนูเล่นไม่ได้ ลูกเล่นไม่ได้ โอ้ย ตัวเอง มาดูลูกหน่อยค่ะ น้องดื้อมากเลย
นาดา
ว้าย แต่แล้วนก โทรศัพท์เธอพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะ เครื่องนี้แข็งแรงทนทาน กันน้ำกันฝุ่น
ยีป้าพวกเนี้ย แหกปากอะไรกันนักหนากับไอ้แค่เด็กคนเดียว
โอ้ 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 โอ้
คุณพระ นก โทรศัพท์เธอพังแล้ว
ก็บอกแล้วไง เครื่องเนี้ย แข็งแรงทนทานจ้ะ
นี่เธอมีลูกก็หัดรับผิดชอบหน่อยสิ ดูแต่งตัวเขาสิ กล้าออกจากบ้านมาได้ยังไง
ใครจะเหมือนป้าล่ะ แต่งตัวโบราณเต่าล้านปี ดูจากสภาพ ไม่แปลกใจล่ะที่โดนหลอก
พร เธอไม่ต้องไปสนใจหรอก
ยายนั่นน่ะมันว่าฉันโง่
เรื่องแบบเนี้ยใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก เธอดูนี่ ฉันใช้โทรศัพท์ Samsung Galaxy A06 5G เครื่องเนี้ย นอกจากจะเร็วแรงแล้ว ยังมีโหมดที่ช่วยป้องกันมิจฉาชีพ แค่กดเปิดตรงเนี้ย เธอรีบไปซื้อนะพร เครื่องนี้ราคาไม่ถึง 5,000 คุ้มมาก
งั้นฉันรีบไปซื้อก่อนนะ
จ้า
พี่เข้าไปซื้อของเลยนะ ตาม list ที่หนูจดให้เลยเดี๋ยวหนูเล่นโทรศัพท์รออยู่ข้างนอก
ครับ แม่ค้าครับ ผงซักฟอกอยู่โซนไหนครับ
ทางนั้นเลยค่ะ
ทำไมแม่ค้าสวยจัง อย่างนี้ต้องเรียกของนานๆผงซักฟอกอะไรใหญ่จังเลย ซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี ซื่อสัตย์เฮ้ยเราต้องซื่อสัตย์กับแฟนเราดีกว่า
พี่คะโทษทีนะคะ ขอคิดก่อนนะคะ มีชิ้นเดียวค่ะ
ได้ครับ
ไม่น่าเลยช้า
คิดตังค์ครับแม่ค้า
ขอโทษนะคะ มีชิ้นเดียวขอคิดก่อนได้ไหมคะ
คิดให้คุณผู้หญิงก่อนนะครับแม่ค้า
ขอบคุณนะพ่อหนุ่มรูปหล่อ
พี่มิทินทำอะไรอยู่ทำไมช้าจังเลย
รอคิว
รอคิวหรือว่าให้เขาแซงคิว หนูยืนดูพี่ปล่อยให้เขาแซงคิวไปหลายคนแล้วนะ
เพราะคนอื่นเขาแค่ชิ้นเดียวเอง อันนี้เราเยอะมากเลย
ชิ้นเดียวแล้วถ้ามา100 คนพี่จะยืนอยู่แบบนี้ทั้งวันเลยเหรอ แล้วนี่พี่ซื้อผงซักฟอกอะไรไม่เห็นจะรู้จักเลย
ผงซักผ้าซื่อสัตย์ซักมือได้ แล้วซักเคียงได้ด้วยแถมกลิ่นยังหอมสดชื่นด้วยนะ
จะซักมือซักเครื่องยังไงพี่ก็เป็นคนซักอยู่ดี จ่ายตังค์แล้วกลับ
โอ้ขอโทษครับ
โอ้ ขอโทษค่ะ
น้องเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
พี่เขาหล่อมากพี่เขาหล่อมากอะนิวเมื่อกี้ฉันเดินชนพี่คนนึงเขาหล่อมาก
โรงเรียนเรามีคนหล่อด้วยเหรอเธอ
มีสิคนหัวโล้นๆอ่ะโคตรแบดเลยอ่ะ
หัวโล้นๆที่เหมือนท้าศึกใหม่อะเหรอ อ๋อ พี่มิทิน
ชื่อพี่มิทีนเหรอหล่อมากสเปคฉันเลยแก
ไปเลย
จะดีเหรอ
ไปอีดี
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับ
หนูขอแชทพี่มิทีนได้ไหมคะ
ได้สิครับ ไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
แหมชมพู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะ อยู่กับคนมีความรัก
ฉันว่านะแกพี่มิทีนน่ะชอบฉันแน่เลย
เขาบอกเธอเหรอว่าเขาชอบเธออะ
ก็เปล่าหรอกแต่เราคุยกันทุกวันเขาตอบแชทฉันเร็วมากเลยแก
โอ๊ยก็แค่ตอบแชทปะ
ถ้าเขาไม่ได้ชอบฉันอ่ะเขาจะตอบแชทฉันทำไม พี่มิทีนคะ
เอ้าว่าไงครับ
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้าว่าแต่น้องชื่ออะไร
เอาก็หนูชื่อชมพู่ไงคะที่เราคุยแชทกันทุกคืนน่ะ
อ๋อ น้องชมพู่ น่ารักจังเลยนะครับ
เนี่ยฉันบอกแล้วพี่มิทีนเขาชอบฉัน
เขาขอเธอเป็นแฟนแล้วเหรอ
ยังหลอกแต่เขาชมฉันว่าฉันน่ารักอ่ะ
ฮะ ก็แค่ชมว่าน่ารัก ไม่ได้บอกว่าชอบปะ
นิวพาฉันไปซื้อเครื่องสำอางหน่อย
เธอจะแต่งหน้าเหรอ
ใช่ฉันต้องสวยกว่านี้รอวันที่พี่มิทีนมาขอฉันเป็นแฟน
รัก จะเรียกอะไรก็เรียกเลยนะ
เธอ นั่นพี่มิทินหรือเปล่า
ฮะพี่มิทีน
อ่ะน้องชมพู่
พี่มิทีนมีแฟนแล้วเหรอคะ
ครับนี่มะเหมียวแฟนพี่เอง
ไม่จริงไม่จริง
ชมพู่ ชมพู่
เดี๋ยวทำไมพี่ทำกับฉันแบบ เนี่ยนิว
ก็พี่เขาไม่ได้ชอบเธอ พี่เขาแค่เป็นคนอัธยาศัยดี
โอ๊ยทำไมปวดท้องจังเลย พี่นิวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเค
นิวรถเข็นขวางทางทำไมไม่เอาไปเก็บ
อันนี้รถเข็นของชมพู่ค่ะเจ๊
ของใครก็ช่างเธอก็รู้อยู่ว่ามันขวางทางเห็นอยู่เต็มสองตาว่ามันขวางทางยังยืนเฉยอยู่ได้เอาไปเก็บ
โอ๊ย หิวน้ำไปกินน้ำก่อนดีกว่า
ขายดีจริงๆเลย เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไอ้นิวทำไมของวางเกะกะแบบนี้
นิวไม่รู้นะคะเจ๊ อันนี้น่าจะชมพู่อะค่ะ
จากใครทำก็ช่างเธอก็เห็นอยู่ว่ามันเกะกะจะรอให้ลูกค้ามาเหยียบก่อนหรือไง
ค่ะค่ะ ชมพู่เนี่ยทำอะไรไว้ก็ไม่เคยเก็บเลย
อุ๊ยทำไม เปียกหมดเลยอะไรเนี่ยลมเสียทำไมพระเอกคนนี้หล่อจังเลยอะ
อะไรเนี่ยน้ำอะไรเนี่ยฉันเกือบลื่นแล้วยายนิวแกเห็นไหมเนี่ยพื้นมันเปียก
เห็นค่ะ
เห็นแล้วทำไมไม่ไปเอาผ้ามาเช็ดจะยืนซื่อบื้ออยู่ทำไมหรือจะรอให้ลูกค้าลื่นหัวแตกก่อน
ค่ะ
ตายแล้วตายแล้ว สายแล้วสายแล้วเจ๊สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ทำไมวันนี้ถึงมาสายล่ะคะ
วันนี้พี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
จะอุบัติเหตุอะไรก็ช่าง เวลาทำงานก็คือเวลาทำงานต้องจัดการให้ได้แล้วก็ต้องมาให้ทันค่ะ
บอกแล้วว่าเจนอะโหดคราวหน้าอย่ามาสายอีกล่ะ
โอ้ย ชมพู่ไม่มีครอบครัวแบบพี่ชมพู่ไม่รู้หรอกตื่นมานะจะลูกจะผัวกว่าตัวเองจะได้มาแต่งตัวก็สายแล้วทาครีมกว่าจะซึมเข้าผิวเหนียวก็เหนียวกว่าจะได้ใส่เสื้อผ้า
โอ๊ยก็นึกว่าสายเพราะอะไร เอานี่โลชั่นกันแดดแจ๊บเกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนียว เอาไปทา แก่แล้วก็งี้แหละไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
เจ๊กลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะ เมื่อเช้ามาสาย10 นาทีก็ต้องอยู่ชดเชย10 นาทีค่ะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเจ๊ก็เสียเปรียบสิ เวลา10 นาทีที่เสียไปอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ได้ค่ะ ว้าวกันแดดเจ๊เกลี่ยง่ายซึมเร็วจริงๆเลยโอ้โห วันนี้มาก่อนเวลาตั้ง15 นาทีเนี่ยสวัสดีค่ะเจ
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะพี่พร
๊ ค่ะ
วันนี้มาทำงานเร็วแปลกๆ
เจ๊พี่เลิกงานแล้วนะกลับก่อนนะคะ
อ้าวยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะคะ เหลืออีกตั้ง15 นาที
เจ๊ลืมอะไรไปหรือเปล่าเมื่อเช้าพี่มาก่อนเวลาตั้ง15 นาที
ฮะ
วันนั้นพี่มาสายเจ๊ก็ให้อยู่ชดเชยวันนี้พี่มาเร็วพี่ก็ต้องกลับก่อนสิ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้เจ๊จะเอาเปรียบพี่เหรอ
สวัสดีครับ ผมมาสมัครงานครับ
มาสมัครงานต้องพูดภาษากลางนะ แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ผมซื้อมิทีนครับ
เป็นจังไหนเป็นสมัครงานเขารับอยู่บ่
เพิ่นมารับ เพิ่นมาไอ้บอกให้บ่ซัด
ต่อไปนี้เขาต้องสอนให้ลูกเฮาแต่ภาษากลางเนาะ
ไม่รู้เขย่าก่อนดื่ม อร่อยดีมีประโยชน์ด้วย แม่ไมโลอร่อยมาก
ก็แม่เห็นลูกชอบไงแม่ก็เลยซื้อมาไว้เตรียมตู้เย็นเลย
เมื่อนี้เฮ็ดหยังกินข้าว
ลูก
โอ้วันนี้กินข้าวกับอะไร
ชมพู่ไปซื้อสไลด์มาให้หน่อยสไลด์แม่หมดพ่อจะได้ล้างจาน
ค่ะแม่
เอาอีหลามาซื้อหยังพอก็แม่บ่มาน้ำบ่
ป้าคะมีสไลด์ไหมคะ
เอากับมีอยู่ซอยที่อีหลาย่างเข้าไปหันเด้ก้มลงตำๆนี่ลืมนั่น
หนูหาไม่เจอ หนูเดินหลายรอบแล้ว
อีหลาย่างกลับไปเบิ่งหมองเก่านะไม่ลูกซอยเก่านั่นล่ะย่างขึ้นไป
ป้าคะพูดภาษากลางได้ไหมคะ หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอาลูกบ่าวมีทินบ่นี่พ่อแม่ก็เป็นคนอีสานสิมาเว้าไทยเอียงป้าเว้าบ่ได้ดอกไปย่างไปเบิ่งหมองเก่าหัน
แม่
เอาอีนี่หน่อยนี่แม่บ้านก็อยู่อีสานพ่อแม่ก็เป็นคนอีสานฟังภาษาอีสานบ่ฮู้เรื่องโอ้เล็กน้อยซุมื้อนี่
แม่ ป้าแม่ค้าเขาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอ้า ป้าเขาก็พูดภาษาอีสานเหมือนพ่อกับแม่นะลูก
ไม่เห็นพ่อกับแม่พูดเหมือนเขาเลย
พ่ออยากให้หนูพูดภาษากลางซัดกับพ่อ
พ่อกับแม่ก็เลยพูดแต่ภาษากลางกับหนูไงลูก
แล้วหนูจะฟังเขารู้เรื่องเหรอแม่
เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะค่อยๆสอนหนูไปเองค่ะลูก
อ่ะไม่ต้องกินมากกินเบโลกับพ่อ
อร่อยมาก อร่อยไหมพ่อ
อร่อยหวานมัน เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับนะ
จ้า คิดถึงนะ ตอนเย็นรีบมารับล่ะ
ครับคนจริงของพี่
พี่พรวันเสาร์นี้หนูจะแต่งงานแล้ว
ฮะ จะแต่งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พี่พรต้องไปให้ได้นะ
เขาบอกไว้ก่อนเลยนะ หลังจากที่แต่งงานไปชีวิตเธอจะมีความสุขน้อยลง ฉันเตือนเธอแล้วนะ
แม่ไปทำงานก่อนนะ
แม่ตอนเย็นหนูอยากกิน KFC
ตังค์แม่ยังไม่ออกเลยลูก
ก็หนูอยากกิน
ลูกอยากกินก็ซื้อให้ลูกกินดิ
โอเคโอเคจะได้ตอนเย็นแม่พาไปซื้อนะ พี่พรหนูขอยืมเงินสัก500ได้ไหม
เธอจะเอาไปทำอะไร
ลูกอยากกิน KFC ตังค์ออกเดี๋ยวหนูคืนให้
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีลูกมีผัวมันปวดหัววุ่นวาย
ขอบคุณนะคะพี่พร
ชมพู่
อ้าวพี่มิทิน
กุญแจรถพี่หายเดินมาตั้งไกลเลยหาไม่เจอเลย
ตายแล้วแล้วพี่เอาไปไว้ตรงไหน
ถ้ารู้จะหายได้ไงเงินมาพี่จะไปปั๊มกุญแจใหม่
อยู่เป็นโสดก็ดีอยู่แล้วแท้ๆ
ชมพู่
แม่หนูปวดท้องไม่ไหวแล้ว
พี่พรหนูลางานครึ่งวันนะจะพาลูกไปหาหมอ ไปลูกไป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 
หาหมอ
มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจนี่แหละฉันเตือนแล้วไม่ฟัง ชมพู่มีร้านหมูกระทะเปิดใหม่เย็นนี้เราไปลองกันปะ
เอาไว้วันหลังนะคะพี่พรวันนี้ต้องรีบกลับบ้านไปทำกับข้าว
ตั้งแต่เธอแต่งงานแล้วก็ไม่ได้ไปร้านลาเหมือนเมื่อก่อนเลย
แม่กลับบ้านเร็วๆหนูหิวข้าว
เร็วๆหน่อยชมพู่พี่จะกลับไปดูหนัง
หนูกลับก่อนนะคะพี่พร
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีครอบครัวอยู่เป็นโสดแบบฉันสบายใจกว่าเยอะ
เจ๊คะทำไมพี่พรไม่มาทำงานหลายวันแล้ว
พี่พรโทรมาลางานเห็นบอกว่าไม่สบายน่ะ
ฮะ พี่พรพี่พร พี่พรเป็นยังไงบ้างโหตัวร้อนจีเลยไปหาหมอมาได้ยังเนี่ย
ยังเลยพี่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครพาไป
ทำไมเสื้อคุณป้าเหม็นขนาดนี้
ป้าป่วยหลายวันไม่มีแรงซักเลยลูก
เดี๋ยวผมกลับไปเอารถยนต์ก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาพี่พรไปหาหมอ
รีบๆเลยนะพี่
เดี๋ยวข้าวแกงเอาเสื้อคุณป้าไปซักให้นะแม่
ข้าวแกงเก่งมากเลยลูก เดี๋ยวแม่เทผงซักฟอกให้นะลูก ทุกงานซักจะกลายเป็นเรื่องสนุกสะอาดเร็ว
ขยี้ลื่นลื่นล้างง่ายฟองหายเกลี้ยง กลิ่นหอมฟุ้งกระจายเลยคุณป้าคะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเสื้อนี้หนูซักให้แล้ว
หอมจังเลย สะอาดด้วยข้าวแกงใช้อะไรซักลูก
ก็หนูใช้ผงซักฟอก #Easy Happy Sweet
ไป รถพร้อมแล้วไปโรงพยาบาลกันไป
ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยพี่ วันนี้พี่ได้รู้แล้วว่า การมีครอบครัวมันดีแบบนี้นี่เอง